สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง เนมิราชชาดก บำเพ็ญอธิษฐานบารมี ตอนที่8คนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่ ดีแต่ว่าคนอื่น ทำการกีดขวางคนอื่น ผู้ให้อยู่ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน คือยมโลก พระรัตนตรัย รัตนะ อันล้ำค่ายิ่งกว่ารัตนะใดๆในโลก เพราะเป็นที่ระลึก ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การ ที่เรา แสวงหา ต้องปฏิบัติให้เข้าถึง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัยนี้ให้ได้ ชีวิตจะสมบูรณ์ปลอดภัย และมีความสุขในการดำรงชีพ เพราะ มีหลักของชีวิต ส่วนสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ เป็นเพียงเครื่องอาศัยสำหรับการสร้างบารมีเท่านั้น ไม่ได้มีไว้ให้ยึดติด หรือยึดมั่นถือมั่น การเกิดมาเพียงอาศัยสิ่งเหล่านี้สร้างบารมีเพื่อให้บรรลุ วัตถุประสงค์ของการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ มุ่งแสวงหา สิ่งที่เป็นแก่นสารของชีวิต หาความจริงและความ รู้อันประเสริฐของพระอริยเจ้า มีใจมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน และที่สุดแห่งธรรม มีวาระพระบาลี ในยุตตนิกาย คาถาทวัคว่า คนเหล่าใดในโลกนี้ เป็นคนตระหนี่ ดีแต่ว่าคนอื่น ทำการกีดขวางคนอื่นผู้ให้อยู่ คนเหล่านั้น ย่อมถึงนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือยมโลก เนื่องจากมนุษย์ส่วนใหญ่ ยังไม่ได้ฟังคำของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อยังไม่ได้รับแสงสว่างจากธรรม จากผู้รู้ จากบัณฑิตนักปราชญ์ จึงมักประมาทเพลิดเพลินในชีวิต ไม่แสวงหาบุญกุศลใส่ตัว มีความตระหนี่ฝังแน่นอยู่ในใจ หลงผิด ไปทำบาปอกุศล จนเป็นอาจิน เช่น ขัดขวางคนอื่นที่กำลังทำความดีบ้าง ล่วงละเมิดศีล ซึ่งเป็นมาตรฐานของความเป็นมนุษย์บ้าง เพราะ ไม่เห็นผลของบาปว่า จะเป็นวิบากอันเผ็ดร้อนเพียงไร เนื่องจากจิตใจถูกความโลภ ความโกรธ ความหลงครอบงำจนมืดสนิท ทำให้ชีวิตหลังความตาย น่ากลัวต้องไปตก สู่อบายภูมิ บุคคลเหล่านี้ จะเสียใจ ต่อเมื่อบาปนั้น ตามมาส่งผล เมื่อรู้ก็สายเกินไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้ ร้องทุกข์ก็ไม่ได้ ต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสในอบาย ซึ่งหนักยิ่งกว่าการรับโทษในเมืองมนุษย์มากมายนัก ดังประสบการณ์ของพระเจ้าเนมิราช ที่ได้ไปพบเห็นสัตว์นรกที่กำลังเสวยวิบากกรรม อันทุกข์ทรมาน ที่เป็นผลที่เกิด จากเมื่อครั้งที่ยังเป็นมนุษย์นั่นเอง ในระหว่างการเดินทางที่มาตลีเทพสารถี ขับรถไปนั้น ได้แสดงภาพของนายนิรยาบาล ที่กำลังเอาเชือกเหล็กลูกโป่ง ผูกคอสัตว์นรก จับตัวให้ล้มลงบนแผ่น ดินแผ่นเหล็ก ลุกโพลง เอาอาวุธชนิดต่างๆกระหน่ำทุบตีอย่างไร้ความปราณี พระเจ้าเนมิราชจึงไต่ถามอุปกรรมของสัตว์นรกเหล่านั้น มาตลีเทพบุตรสารถี ทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เคยเป็นคนฆ่าแกะ สุกรปลาครั้นฆ่าสัตว์เลี้ยงแล้ว ได้แล่เนื้อออกเป็นชิ้นๆ เพื่อวางขายในร้าน เขาทำอาชีพฆ่าสัตว์ เพื่อนำไปขายเลี้ยงชีพจนตลอดชีวิต ครั้นละโลกมนุษย์แล้ว เพราะกรรมนั้นเป็นเหตุให้สัตว์นรกเหล่านั้น จึงถูกนายนิรยาบาลเอาเชือก มีลูกโป่งผูกคอไว้ และจับ มาประหารด้วยอาวุธต่างๆตามที่พระองค์เห็นนั่นเอง มาตลีสารถี ขับรถต่อไป พลางแสดงห้วงน้ำที่เต็มด้วยมูตรและคูถ มีกลิ่นเหม็นไม่สะอาด เน่าคลุ้งไปทั่ว พวกสัตว์นรกถูกความหิวครอบงำ ต่างกินมูตรและคูถนั้น ด้วยความอร่อย เนื่องจากในภพชาติก่อน สัตว์นรกเหล่านี้ ชอบก่อทุกข์เบียดเบียนมิตรสหาย และผู้อื่นเสมอ อีกทั้งเป็นคนพาล ประทุษร้าย บริโภคข้าวปลาอาหารที่เพื่อนบ้านแล้ว ยังขโมยเงินทองของเขาอีก ด้วยกรรมนั้นจึงทำให้ต้อง กินมูตรและคูถในห้วงน้ำเน่าแห่งนี้ เป็นเวลายาวนาน นรกขุมถัดไป เป็นห้วงน้ำที่เต็มไปด้วยเลือดและหนอง มีกลิ่นเหม็นไม่สะอาด สัตว์นรกถูกความร้อนแผดเผาแล้ว พากันดื่มเลือดและหนองเป็นอาหาร ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเมื่อครั้ง ยังเป็นมนุษย์ ได้ฆ่ามารดาบิดาของตน และพระอรหันต์ ถือเป็นความผิดที่ร้ายแรงเป็นกรรมหนัก นอกจากจะตกอเวจีมหานรกแล้ว เศษกรรม ที่ยังทำให้มาตกนรกขุมนี้อีก มาตรีเทพบุตรสารถี ได้แสดง อุทสนรก ขุมต่อไป ซึ่งนายนิรบาล กำลังเอาเบ็ดเหล็ก ลุกโพลงโตเท่าลำตาล เกี่ยวลิ้นสัตว์นรกขึ้นมา ทำให้สัตว์นรกเหล่านั้น ล้มลงบนแผ่นโลหะที่ลุกโพลง และให้นอนแผ่ เอาขอเหล็ก กลับรับสับเบือนสับหนังโค พวกสัตว์นรกดิ้นรนเหมือนปลาดิ้นอยู่บนบก ไม่อาจทนทุกข์นั้นได้ พากันร้องไห้คร่ำครวญ ด้วยความทุกข์ระทม มาตลีเทพสารถี ทูลพระเจ้าเนมิราชว่า สัตว์นรกเหล่านี้ สมัยที่ยังเป็นมนุษย์ ยังอยู่ในตำแหน่ง ผู้ตีราคาสินค้า ไปโกงเขาบ้าง หรือเป็นพ่อค้า เปรียบเขาเอาเปรียบเขา เป็นผู้เห็นแก่ได้อย่างเดียว มีความโลภครอบงำจิตใจ กดราคาสินค้าของผู้มาขาย ให้ตกต่ำ กว่าความเป็นจริง ซึ่ง ถูกขายแพงเกินความเป็นจริง เพราะกรรมนั้น จึงต้องมาเสวยวิบากกรรมเช่นนี้ ครั้นผ่านนรกขุมต่อไป ได้พบสัตว์นรกหญิง มีร่างกายแตกไปทั่ว มีแมลงวันตอมเปื้อนไปด้วยเลือดและหนอง มีศีรษะขาด ประคองแขนทั้งสอง ร้องไห้ หญิงนรกเหล่านี้ จมอยู่ในแผ่นดินเพียงแค่เอวตลอดเวลาภูเขาไฟ ก็มาสี่ทิศลุกโพลงกลิ้งมาบดหญิงนรกเหล่านั้นให้ละเอียดไป ครั้นตายไปแล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นแล้ว ทั้งหวาดกลัวและสงสารสัตว์นรกเหล่านั้นเป็นกำลัง มัตรีเทพสารถี ทูลว่าหญิงนรกเหล่านี้ เมื่อยังอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นหญิงนักเลงชอบเที่ยวหมกมุ่น อยู่ในอบายภูมินอกใจสามี คบหายินดีในชายอื่นเป็นอาจิน จึงต้องมารับกรรมเช่นนี้ นอกจากนี้ยังมีสัตว์นรกที่ตกอยู่ในบ่อใหญ่ เต็มไปด้วยถ่านเพลิงลุกโพลง สัตว์นรกเหล่านั้นถูกนายนิรยาบาล ถืออาวุธต่างๆทิ่มแทง เป็นนายโคบาลแทงฝูงโค ที่ ไม่เข้าคอก มัตรีเทพบุตรสาวัตถี ทูลว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อยังอยู่ในมนุษย์โลก เป็นผู้มีกรรมไม่ดีล่วงเกินภรรยาของชายอื่น และประพฤตินอกใจภรรยาของตนเอง ไม่อยู่ในกรอบของศีลธรรม ทำให้มาตกนรกขุมนี้ ที่เป็นดุจโคถูกทิ่มแทงให้ได้รับความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา ทูลดังนี้แล้วมัตลีเทพบุตรได้ทำขุมนรก นั้นขึ้นให้อันตรธานหายไป และได้แสดงนรกเป็นที่หมกไหม้ของพวกมิจฉาทิฏฐิ ต่อไปอีกพระเจ้าเนมิราชตรัสถามว่า สัตว์นรกเหล่าใดทั้งน้อยใหญ่ มีรูปร่างพิลึกแออัดยัดเยียด อยู่ในนรก สัตว์นรกเหล่านี้ทำบุญอะไรไว้ จึงต้องเสวยทุกขเวทนาอันแสนสาหัสถึงเพียงนี้ มัตลีเทพบุตรทูลว่า สัตว์เหล่านี้ เมื่อยังอยู่ในมนุษย์โลกเป็นผู้มีความเห็นผิด มีมิจฉาทิฏฐิ คือคิดเอาเองด้วยความเข้าใจผิดว่า ทานที่ให้ไม่มีผล การบูชาไม่มีผล การเซ่นสรวงไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มีผล มารดาบิดาไม่มีบุญคุณ สมณพราหมณ์ผู้ตั้งใจปฏิบัติ เพื่อละราคะ โทสะ โมหะ ไม่มีในโลก สัตว์ผู้ผุดเกิดไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี ครั้นทำบาปอกุศลเป็นอาจิน และชักชวนผู้อื่น ให้มีความเห็นผิดตามไปด้วย จึงต้องตกในอเวจีมหานรกเป็นเวลายาวนาน ครั้นพ้นจากมหานรกนั้น ต้องมาเสวยทุกขเวทนา อันแสนสาหัสในอุทรนรกแห่งนี้อีกยาวนานเช่นเดียวกัน จะเห็นว่าชีวิตหลังความตายของผู้ที่ทำแต่บาปอกุศลเป็นอาจิน เป็นชีวิตอันอาภัพอับโชคเหลือเกิน อับโชคคือหมดโอกาสที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนให้สูงขึ้น หมดโอกาสที่จะสั่งสมบุญเหมือนในโลกมนุษย์ ต้องเสวยผลวิบากกรรมในอบายเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ทุกคนพ้นจากอบายภูมิเหล่านี้ ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติที่เราเวียนว่ายตายเกิดเพื่อสร้างบารมีในสังสารวัฏนี้ ขออย่าได้พลาดพลั้งไปบังเกิดในดินแดนแห่งทุกข์ทรมานเช่นนี้เลย นั่งธรรมะกันให้ได้ดีกว่านี้ เราจะค่อยฝัน ในฝันไปดูกัน ไปพิสูจน์ความเป็นไปของสัตว์เหล่านั้น ทั้ง 31 ภูมิจะได้ไม่ต้องไปตกในอบายภูมิเหล่านั้นเด็ดขาด ถ้าละจากบาปอกุศลทั้งหลาย ทำแต่บุญกุศลล้วนๆ และหมั่นประพฤติธรรม ทำใจให้ผ่องใส สั่งสมบุญยิ่งๆขึ้นไป โดยไม่ประมาทในชีวิต เส้นทางสู่สวรรค์นิพพานของเราย่อมราบรื่นกันทุกคน ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ